คือศาลตะเคียนทองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะส้มพาทุกคนมากันที่วัดช้างเผือกค่ะ ซึ่งมีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทบด้วยนะคะ ใครหลายๆ คนที่เป็นสายบุญก็คงจะรู้จักกันดี และนี่นะคะก็เป็นบริเวณภายในวัดนะคะ หลังจากที่เราขับรถเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบริเวณวัดรอบๆกันค่ะ และจุดนี้นะคะเราก็สามารถมากราบสักการะองค์หลวงพ่อทบ สามารถวางดอกไม้ธูปเทียนจุดธูปได้นะคะ และทางด้านนี้เลยค่ะ ก็เป็นที่ไว้สรีระสังขารขององค์หลวงพ่อทบนะคะ ซึ่งท่านละสังขารไปแล้วแต่ว่าสภาพร่างกายนะคะ ไม่เน่าไม่เปื่อยเลยค่ะ ส้มจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากเห็นก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเองค่ะ เดินเล่นออกมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นจุดที่เป็นน้ำตกนะคะ มีองค์พญานาคสองตนอยู่ข้างๆบ่อค่ะ บรรยากาศดีมากๆ และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นซากโบสถ์เก่าของวัดช้างเผือกค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณมากกว่า 300 ปีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเลยล่ะค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปในพิพิธภัณฑ์ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน เขาปิดนะคะ เข้าไม่ได้ ประติมากรรมยัน ยันตามพจนานุกรมเลยนะ อันนี้เป็นภาพเขียนโบราณนะคะ คือศาลตะเคียนทองค่ะ คนต้นยางใหญ่มากค่ะ เส้นรอบวง 7.90 เมตร โห ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะ ใหญ่มากๆ ทุกคนเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน ซื้ออาหารปลาก่อน ตาเอาหนึ่งถุง มันมีในกระบอกไหม
ถ้าเทใส่เลย ไม่เปิดเลย
ตามันมีแบบตักแล้วไหม
เปิดถุงเทใส่เลย
แกะไม่ได้ <laughs> วิดีโอก็จะถ่าย ถุงก็จะแกะ ถ่ายรูปก็จะถ่ายอย่างนั้น ขอบคุณค่ะ ไปได้แล้ว เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันทุกคน ดูซิว่ามีปลาเยอะไหม ดูหัวปลา ตอนแรกนึกว่าอะไรหัวปลานะคะทุกคนโอ้ยนั่นตัวใหญ่มาก ทำไงถึงจะเรียกมันมา ตัวใหญ่มาก ดู โอ้โหนี่ ปลาตัวนี้ใหญ่มาก ขอ มากินแล้ว ไปไหนเราไม่รู้ปลาตัวใหญ่มาก เหมือนรู้ว่าจะถ่ายรูปอะ เต่าก็มีเต่าก็มี ดู เต่าเงียบเงียบ ปลาตัวนั้นตัวใหญ่มาก นี่ปลาตัวนี้ตัวใหญ่มาก ลงไปเยอะๆ เทให้หมดเลย โอ้ปลาตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริง โอ้ ปลาดุก ปลาดุกนะทุกคนแต่ปลาตัวนี้ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยนะปลาหมอสีหรือเปล่า ปลาหมอหรือเปล่า ตัวใหญ่จริงๆ ปลาก็ไม่เยอะมากนะคะปกติแล้วถ้าปลาเยอะจะแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย อันนี้ถือว่าปลาไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่
เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ส้มก็จะทิ้งท้ายด้วย เหล่าน้องปลาพวกนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ